ไม่น่าเผลอหลับเลยเรา เห็นไหม โดนจนได้ สำหรับใครที่อยากรับชมคลิปสปอยหนังเรื่องใหม่ของเราได้ก่อนใคร สามารถเข้าไปรับชมในเว็บไซต์ AVSpoilmy ของเราได้เลย มีหนังใหม่เต็มเรื่องอัปเดตทุกวัน หรือสามารถเข้าผ่านใต้โพสต์ได้ง่ายๆ เพียงเข้าผ่านทวิตเตอร์แล้วก็คลิกดูเต็มเรื่องอีกที สวัสดีค่ะ เราชื่อเอมิจัง หลังจากที่เราแต่งงานกับสามี เราก็ได้ย้ายมาอยู่ทางบ้านครอบครัวสามีค่ะ ถ้าเราอยู่กันแค่สองคน มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ แต่ปัญหาก็คือพ่อผัวตัวร้ายนี่แหละค่ะ ซึ่งคนที่เราพูดถึงก็คือผู้ชายคนนี้เอง พ่อสามีของเราเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะซกมก ซึ่งในบางทีเราเองก็รู้สึกขยะแขยงเหมือนกันค่ะ ในทุกๆเช้าสามีของเราก็จะออกไปทำงานข้างนอก มันจึงทำให้ฉันต้องทนอยู่กับพ่อสามีเพียงลำพัง ในเช้านี้ก็เช่นกัน พ่อสามีเขาจะชอบทำพิเรนพิเรนกับเราเสมอค่ะ เวลาที่ลูกชายของเขาไม่อยู่
นี่เอมิ เธอช่วยนวดให้พ่อหน่อยสิ เป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องทำตัวมีประโยชน์บ้าง
ได้ค่ะคุณพ่อ บางทีแกก็จะชอบลวนลามเราค่ะ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี ได้แต่อดทนรอเวลาที่สามีของเรากลับมาจากที่ทำงาน พอทำงานเสร็จเราก็ได้ไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปหางานทำเพื่อไม่ให้ต้องทนอยู่บ้านกับพ่อสามีเพียงลำพัง แต่งานสมัยนี้มันก็หายากซะเหลือเกินค่ะ ไปสมัครอยู่หลายที่ แต่แล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววที่จะได้งานเลย ในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน เราก็มารู้ทีหลังว่าพ่อสามีมักจะแอบดมกางเกงในเราอยู่เสมอ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกัน ในช่วงดึกสามีของเราเขาก็ได้ถามเราว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องการไปสมัครงาน แต่พ่อสามีก็ได้พูดแทรกขึ้นว่า
แกจะให้เมียแกเป็นลำบากหางานทำทำไม ให้เมียแกอยู่บ้านทำงานบ้านแล้วก็ดูแลพ่อดีแล้ว
ในช่วงเช้าของวันนี้ เราทำงานบ้านเหนื่อยๆเราก็เผลอหลับไปบนโซฟาห้องรับแขกค่ะ พอตื่นขึ้นมาก็ต้องตกใจอย่างมาก พ่อสามีอ่ะมานั่งใกล้ๆเรา ขอโทษค่ะคุณพ่อที่หนูเผลอหลับไปแล้วมานอนตรงนี้ งั้นหนูขอไปพักในห้องนอนสักนิดต่อนะคะ เราเลยได้ย้ายไปนอนในห้องนอนค่ะ ซึ่งอากาศร้อนมาก โดยไม่คิดเลยนะคะว่าพ่อสามีเขาจะตามมาค่ะ ในระหว่างที่เราหลับอยู่ เราก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะโดนพ่อสามีอ่ะกำลังอือมือมาอาเราอยู่ พอในช่วงดึกสามีของเรากลับมาจากที่ทำงาน พ่อสามีก็ยังแอบทำอยู่โต๊ะอาหารด้วยค่ะ นี่แกไม่กลัวลูกแกรู้เลยเหรอ และมันก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆมา แกอือมือมาอาเราอยู่เสมอ ตอนที่สามีของเราออกไปทำงานค่ะ ซึ่งบางทีมันก็เกินเลยมาเรื่อยๆ ทั้งที่สามีของเรานอนอยู่ข้างๆ แกก็ยังแอบทำอีก มันเป็นแบบนี้มาได้สักพักละ จนฉันเองติดใจไม่อยากจะไปทำงานนอกบ้านแล้วสิ ขอทำงานเป็นลูกสะใภ้ที่ดีดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ